แล้วดูนักบอลตามสาว สังเกตนักบอล
สำหรับทีมเยือนครับ Chamchuri ยูไนเต็ดอยู่ในเสื้อหมายเลขสามสิบก๊อตชัยโย
น่าเปลี่ยนนะ
ผู้ที่ทำประตูให้กับเจ้าบ้าน Samutsakorn เอฟซีขึ้นนำได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจมี่โจเซฟ ผู้ที่ทำประตูให้เจ้าบ้านขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเก้าอานนท์บุษภา ชดเชย หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาเข้ามาชนที่ตะข่ายยังไงช่วยให้เจ้า เอ่อด้าน scoreboard ยังไงช่วย ครับหมดเวลาการแข่งขัน Samutsakorn เอฟซีเราไปไปเยือนนะฮะ
ก็ก็ผิดหวังนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเราเป็นแพ้ในแมตช์แรกในซีซั่นนี้ ซึ่ง ถามว่าเสียหายไหมก็เสียหายในระดับหนึ่งแต่ว่ากับกับผู้เล่นที่เรามีจำกัด ซึ่งเราขาดหายผู้เล่นหลักๆ เราไปเจ็ดแปดตัวนะครับ ซึ่งเด็กที่ลงใหม่ๆก็ยังมีอาการที่ตื่นเต้นอยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะยังไม่ถึงว่าเสียหายมากถ้าถามนะครับ แต่ว่า
แล้วโดยส่วนรวมประทับใจกับฟอร์มวันนี้ไหมครับผม
ครึ่งหลังครึ่งหลังครึ่งแรกครึ่งแรกจริงๆแล้วการป้องกันลูกโด่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นปัญหาซึ่งเป็นปัญหาของทีมมาตลอดไงแต่ว่าเราก็เสียลูกโด่งสองลูกจริงๆนะครับ ก็มาครึ่งหลังมาแก้ก็ดีขึ้นในเรื่องของเกมรับ แต่ว่าไม่ไม่ทันละเพราะว่าด้วยสภาพหลายๆอย่างด้วยนะครับ เราเสียง่ายไป